สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันกับหมีนันธิดาชาแนลหรือว่ามิมีแสงทองฟินแลนด์เช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้จะพาพี่น้องไปเบิง ไอพอนกับไอตอด <laughs> ทำงานนะคะ หลังจากที่เรา ไป ทำการแสดงมาแล้วนะคะมื้อนี้เราก็จะมาทำภารกิจติดกล้องบ้านแม่ยุ้ยอะไรอย่างมาเนี่ยบอก
ไวเตมิวกับคาราบาว
สวัสดีช่างพรด้วยนะคะ
สวัสดีจ้า
กำลังจะออกไปบ้านสวนนี้ด้วยนะคะ บ่ทันได้กินข้าวเช้าบ่ทันได้หิวก็เลยหาแน
ข้าแต่ยังหาผู้เปิดประตูอยู่
วห้องทองไว้ก่อน
ปกติกินแต่ข้าวบาย
ไอ้หนุ่มเราปิดประตูเตะ
เพิ่นเปลี่ยนประตูใหม่เขาใช้แอปปิดเปิดก็เลยย่างนำหาผู้เปิดประตู เพราะหูว่า น้องมันมีแอปเปิด
หอพักด้านหลังก็ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งเส้นทางหมู่บ้านนี่เลาะสายไฟไกลต่ำปะ
โอ้ยขึ้นเช้า เสียวรายการเลยดีว่าถ้าเราฟังฐานเนี่ย
หมู่บ้านปีนเสาเหล็กนี่แหละ หรือสายไฟเก่า เราบ่ทันได้ม่วนซั่นตึง
ล้อมบ้านสวนได้เพิ่นแล้วสายไฟนี่ ได้การในยางยาวเลยเส้นเดียวพร้อมบ่มีต่อ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาเครื่องมือหยังลงปุ๊บเดี๋ยวแม่ อาจจะได้ให้แม่เอารถแล่นไปเอาไอ้สายแล่นอีกจะขดอยู่ แอดไว้
อ๋อ
ข้างปั๊มอยู่ เรื่องใหม่ ที่พอซื้อไว้
ใส่พอตอด กำลังกินข้าว
เสียเท่ามา
มาแล้ว
หาเขาเช่า
บ้านสวนนิลุย ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ มาหาแล้ว เอาเพิ่มพลัง <laughs> บ่หิวข้าวแต่ก็เลยกินนม
ท่านไหนไปได้กิน
มันกำลังกินข้าวคือกันค่ะ อยู่โต๊ะกินข้าวเดี๋ยวเราลงไปทำงานกัน ตอนนี้สองพ่อของเราก็กำลังลุยงานนะคะ
ต่อแล้วพี่กัน ไม่เดี๋ยวพ่อต่อไปไปก่อน นี่พ่อสมมตินี่ เดี๋ยวมันตอบไปดีแหม
อุตส่าห์เพี้ยมาให้เลย
เกี่ยวเกี่ยวหรอ เกี่ยวทั้งคุณจะเขา
สองสร้างนี่เถียงกันไปนำเนี่ย
จะได้ตีกันคือสองสร้างเนี่ย
เดี๋ยวตีห้องต่อ
สร้างงานบ่แล้วจักเที่ยนี่ ว่าให้เพียว่าหนึ่งกับเพียให้ละว่าหนึ่ง
เตียห้องต่อแล้วจะตีห้องต่อ
อย่าตีผมท้
มาจ้ามา นี่ดิ
อย่านแล้วติ
ก็มันดิเดี๋ยวเอาไปมา เอาไปมาเร็ว คุณจิกลงไปอีกตัว
พูนค่ะพี่น้องเพิ่นกำลังพากันขุดเสาที่จะไปติดกล้องตัวหนึ่ง มีทั้งของงัวไอ้ตอมแล้วไทยเดียวคือกัน โอ้โหที่บ้านเพิ่นเหมาะสมอีหลีพี่น้อง โอ้ย อยากเฮ็ดคือกันเด้คอกงัวแบบนี้ <laughs> เพราะว่าที่บ่กว้างส่ำเพิ่น ด้านนี้ก็เป็นโครงการสระบัวแม่ยุ้ย ศาลาใหม่เพิ่นเฮ็ดแล้ว ก็เห็นแล้วว่าสิปลูกบัวนะคะ ปลูกบัวข้างหลังมันก็จะเป็น สระบัวสวยๆ อันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอีกกำลังก่อสร้างอีก สุดยอดเลย กล้องด้านนี้ติดแล้วนะคะ นี่หันไปหน้าบ้าน ใครออกใครเข้าก็จะเห็นหมด แล้วมีตัวโรบอทที่จะติดในบ้าน
ถ้าดึงตัวดึงไปดันบ่
อันนี้นะคะตัวโรบอทที่จะติดในบ้านมันจะ
ไปที่วะ ตีไปดันบ่
หันตามคนได้เลย
ไปกันมาละ ลาเดียว
โอ้เนี่ยคือเขาต้องใส่บันไดตัวยาวก็โต
หอนนี่ บันไดหน่อยเขาเอาไปเหรอ
อันนี้ขึ้นอ้างอะไรอยู่นี่
คุณเดียวตัวหนึ่งอะพอ
ตั้งไปละ บักต้องสีหอยเดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้นอะไรก็ได้
บอกแล้วว่าจะเกิดปัญหาว่าที่แบบ
<laughs>
เขาก็ขึ้นนี่แหละเพื่อนนะ
สองเท่า
งานอีหลี เขาก็ขึ้นนี่อีกขึ้นหลังคาอีกแล้วเพื่อน
เดือนหา
เอาไว้บัด โอ้ย
ให้นะเพิ่นซอยขุดหลุมให้ โอ้ยบรรยากาศดึงสายไปแล้ว โอ้แดดค่ะพี่น้องบ่ายสองบ่ายสาม สองเฒ่าเหย้าแดดแท้มื้อนี้เพิ่นว่า <laughs> อันนี้ก็มาร์กจุดกล้องแล้วนะคะ ในบ้านตัวโรบอท อีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับติดกล่องมันก็บ่ได้หยังแต่ว่ามันสิโดนน้ำมันแล่นสายนะเดินสายยากแน่ กล่อง ตัวโรบอทข้างใน เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆกำลังเล่นกันอยู่ นี่แม่ยุ้ยสามารถดูได้เลย น้องบุ๊ก กำลังนอนอยู่โซฟาจริงๆลงได้กว่านี้ แต่กว่าจะเห็นเบิร์ดเด
บอลมาให้
อันนี้ <laughs> โอเค ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นแค่บางส่วนนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวไปเบิ่ง ตอนที่ติดเซตทุกอย่างนะคะในคลิปของไอตอมกันแล้วกันนะคะเพราะไอตอมเพิ่นก็ถ่ายไว้คือกันนะคะแต่อันนี้เฮาถ่ายขั้นตอนการทำงานเฮ็ดงานให้เบิ่งนะคะพอตอนก็ลากสายไปพูดนะคะอันมื้อเช้านี้เพิ่นก็พากันไปตัดเสาไฟที่รื้อออกที่รื้อสายไฟออกมานี่นะคะมา4เสาพอใส่เป็น ต่อสายกองไปคอกงัวนะคะก็สิมีจุดอยู่ทางเขาทางคอกงัว ประมาณนั้น3ตัวหัวกล้องทั้งเบิด6ตัว กล้อง6ตัวนะคะมีโรบอท1ตัวแล้วก็มี ฟิก5ตัวนะคะไอตอมแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้คือกันแต่ตัวในบ้านก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเชื่อมต่อระบบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืออีกตัวฟิกที่จะกำลัง เดินสายอยู่นะคะมันแดดร้อนเฮ็ดงานยาก <laughs> นะคะพี่น้องก็จะได้เห็นแล้วนะคะว่ามื้อนี้มีหยังเกิดขึ้น <laughs> ลุ้นไปตามๆกันนะคะแต่ก็โอเคทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้บอสด้วยนะคะเพราะว่า เฮาเว้าความจริงมันก็เป็นความจริงนั่นแหละค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิบิดเบือนบ่ได้เนาะ ถึงจะพูดบิดเบือนไปยังไงก็คือถ้ามีหลักฐานก็คือมันความจริงมันก็ต้องอยู่อย่างนั้นมันก็ตั้งอยู่คือเก่าแม่นบ่คะพี่น้องคะ เฮาก็เห็นกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เป็นกำลังใจให้บอสค่ะเราก็มาสนุกสนานนะคะด้วยกันในรอบที่47เด้อพี่น้องเด้อ ศิลปินก็หลายท่านคือเก่านะคะว่าจะเป็นไอเดียนชัย วิเชียนแบงค์นะคะมาคือเก่ามวลซืนคือเก่าแล้วก็ทีมแสงทองฟินแลนด์ของเรานะคะ มวลซืนโฮเซลนำกันเด้อจ้ะแล้วก็22 23นี้นะคะทีมงานเราก็จะ บอสนะคะก็จะพาทีมงานเราไปพักผ่อน นี่ก็สิม่วนคือกันว่าเนี่ยบอสเพิ่นก็สิไล่ให้เบิ่งว่าเฮาเฮ็ดอีหยังแหน่จังซี่นะคะก็จะมี อาจจะเปื่อยบ้าง <laughs> คือไปพักผ่อนนะคะไปพักผ่อนไปผ่อนคลายนะคะหลังจากที่ ลุยงานช่วงสงกรานต์มานะคะบอสเพิ่นกับ พาทีมงานทุกคนนะคะไปพักผ่อน ไปเติมแรงนะคะไปเติมแรงแล้วก็มาสู้งานต่อในช่วงสิ้นเดือนนะคะต่อ47นะคะเหมือนสื่อเฮาแซ่คือเก่านะคะอย่าลืมนะคะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้มีน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุก Subscribe นะคะขอบคุณทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่สนับสนุนมาโดยตลอดนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้เอาไว้สนิทสก่อนค่ะพี่น้องค่ะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ